สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา รายวิชาพลศึกษา ก่อนเข้าสู่บทเรียน เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับการอบอุ่นร่างกายกันค่ะ การอบอุ่นร่างกาย หมายถึงกิจกรรมที่ทำเบาๆในจังหวะช้าๆ อาจมีตั้งแต่การยืดเหยียดกล้ามเนื้อ การย้ำอยู่กับที่เบาๆ
ยืดกล้ามเนื้ออบอุ่นร่างกาย ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียน
วันนี้เราจะมาเรียนการยืดหยุ่นขั้นพื้นฐาน สำหรับการฝึกยืดหยุ่นขั้นพื้นฐานเป็นประจำ จะทำให้นักเรียนมีทรวดทรงที่ดี ร่างกายแข็งแรง และสามารถทำกิจกรรมอื่นๆได้ดีด้วย ยกตัวอย่างท่ายืดหยุ่นขั้นพื้นฐาน นั่งงอเข่าม้วนหน้า หนึ่ง นั่งยองๆลง โค้งตัวไปข้างหน้า พร้อมกับเหยียดแขนทั้งสองข้างไปข้างหน้า ยกส้นเท้าขึ้น น้ำหนักตัวอยู่ที่ปลายเท้า สอง วางฝ่ามือทั้งสองข้างลงบนเบาะ ห่างจากปลายเท้าพอสมควร ฝ่ามือทั้งสองห่างกันประมาณหนึ่งช่วงไหล่ สาม โน้มตัวลงไปข้างหน้า เหยียดขา ยกสะโพกขึ้น พร้อมกับงอข้อศอก ก้มศีรษะให้ค้างชิดอก พยายามให้ศีรษะส่วนท้ายทอยแตะพื้นนะคะ สี่ ใช้แขนและเท้าทั้งสองข้าง ดันลำตัวไปข้างหน้า การใช้แขนและเท้าต้องออกแรงยันพื้นให้เท่าๆกันนะคะ เพื่อให้ม้วนตัวไปข้างหน้าในทิศทางที่ตรง ห้า ขณะที่ม้วนตัวให้หน้ายังคงก้มอยู่จนกระทั่งฝ่าเท้าเหยียบพื้น กลับมาอยู่ในท่านั่งยองๆ เหยียดแขนไปข้างหน้า แล้วลุกขึ้นยืน
เป็นไงบ้างครับนักเรียนจากที่นักเรียนได้รับชมคลิปวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนเข้าใจสามารถปฏิบัติได้ถูกต้องหรือเปล่าครับอาจเมื่อนักเรียนเข้าใจสามารถปฏิบัติได้แล้ว เดี๋ยว ครูจะมีงานให้นักเรียนทำอยู่ข้างบนนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีงานท้ายคลิปวิดีโอให้นักเรียนปฏิบัติศึกษาดูจากคลิป ที่ครูได้ทำให้นะครับผมแล้วเอามาตอบคำถาม ท้ายคลิปนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้าลาไปก่อนครับผม